สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงวัดที่สองของหลวงปู่โต๊ะนะฮะก็คือวัดถ้ำสิงโตทองนะครับเพื่อนๆพี่ FC อาจจะนึกว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยที่ท่านอยู่ประจำก็คือวัดประดู่ฉิมพีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงพรรษาท้ายๆนะครับหรือช่วงที่ท่านเนี่ยทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับท่านจะชอบไปอยู่ที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับซึ่งวัดนี้นะครับมีความเงียบสงบมากนะครับเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่หลวงปู่ชอบไปปฏิบัติธรรมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะพูดประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับวัดถ้ำสิงโตทองให้เพื่อนๆพี่ FC ได้รู้จักกันก่อนนะครับก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับหลวงปู่เองนะครับได้เดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ได้พบกับพระมานิตและได้พูดคุยเกี่ยวกับถ้ำสิงโตทองนะครับที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีและได้ชวนหลวงปู่นะครับไปชมถ้ำสิงโตทองนะฮะหลังจากนั้นนะครับหลวงปู่ได้เห็นว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่สงบสมควรแก่นักปฏิบัติธรรมทั้งที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพและเดินทางสะดวกนะครับเหมาะสมที่จะตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่นะครับก็ได้สร้างกุฏิสำหรับที่พักนะครับหนึ่งหลังนะครับและก็กุฏิเล็กอีกหลายหลังนะครับตามไหลทางของถ้ำสิงโตทองนะฮะพร้อมทั้งโรงครัวและที่พักสำหรับลูกศิษย์ที่ประสงค์จะติดตามไปค้างแรมหาความสงบอยู่กับท่านนะครับท่านได้สร้างพระพุทธบาทจำลองพระพุทธรูปปางต่างๆเช่นพระพุทธชินราชพระปางลีลาปางมารวิชัยรูปเจ้าแม่กวนอิมจากนั้นนะครับยังได้ตกแต่งและปรับปรุงถ้ำในบริเวณนั้นนะครับหลวงปู่เองนะครับก็ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมที่นี่มาโดยตลอดนะครับจนถึงบั้นปลายพรรษาของท่านนะครับและตอนนี้นะครับทางวัดนะครับได้มีการสร้างรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะแต่ตอนนี้นะครับกำลังมีการเทและหล่อเพื่อสร้างเป็นเป็นชิ้นของรูปเหมือนนะครับถ้าเพื่อนๆไปที่วัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีก็จะพบเจอนะครับเป็นรูปเหมือนหน้าหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ๆนะครับตอนนี้กำลังทำการหล่อเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อประกอบเป็นพระรูปเหมือนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็วันนี้ผมมีงานบุญนะครับมีวัตถุมงคลหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้รุ่นพี่ผมเนี่ยได้จัดทำและจัดสร้างขึ้นนะครับวัตถุประสงค์หลักๆก็คือนำเงินนะครับไปบูรณะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับเงินส่วนหนึ่งนะครับได้นำไปหล่อรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นเศรษฐีทันใจนะฮะวิธีการสร้างนะครับได้นำมวลสารเก่าๆนะครับของพระหลวงปู่โต๊ะนะฮะและยังมีมวลสารกรุพระเก่าๆที่แตกหักนะครับของเกจิรุ่นอื่นๆนะครับมีแม่ชีบุญเรือนหลวงพ่อปานแล้วก็มีเป็นพวกพระผงเก่าๆเยอะแยะมากมายนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมเห็นมีผงพุทธคุณของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะฮะใครครับที่มองหาวัตถุมงคลรุ่นใหม่ราคาไม่แพงแล้วมีพิมพ์ที่คล้ายกับ จัมโบ้สองแล้วก็ปลดหนี้นะครับรุ่นนี้ไม่ควรพลาดนะฮะรูปแบบขององค์พระนะครับด้านหน้านะครับยังคงเอกลักษณ์ของพระปิดตาจัมโบ้สองไว้นะครับส่วนด้านหลังนะครับจะมีเป็นยันดวงสุกิติมานะครับและเขียนว่าวัดถ้ำสิงโตทองนะฮะจะประกอบไปด้วยเนื้อใบลานและเนื้อผงธูปนะครับและอีกพิมพ์นะครับ ยังคงเอกลักษณ์ของพระปิดตาปลดหนี้นะครับด้านหลังเป็นยันนะนะครับแล้วเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองสององค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งพิมพ์พระทั้งมวลสารและการจัดสร้างนะครับ พระปิดตาจัมโบ้สองเนื้อใบลานจำนวนการสร้าง สามพัน องค์ เนื้อผงธูปจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์และพระปิดตาปลดหนี้เนื้อใบลานจำนวนการสร้าง สี่พัน องค์ถือว่าน้อยมากๆนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับสองห้าหกสามนะครับเป็นพิธีเสาห้านะครับผมเองก็จะปิดยอดภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ วัตถุมงคลชุดนี้นะครับก็จัดจำหน่ายนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับผมเองนะครับก็เหมือนช่วยกระจายงานบุญนะครับให้เพื่อนๆเพื่อนๆพี่ FC นะครับคือบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาเดินทางไปทำบุญใช่ไหมครับก็ในการช่วยทำบุญครั้งนี้นะครับก็เหมือนจะเหมือนได้วัตถุมงคลกลับบ้านไปด้วยนะฮะก็องค์ละห้าร้อยบาทนะครับอยากได้รุ่นนี้นะครับสามารถ inbox มาหาผมได้นะครับหรือ ทักมาที่ Line ไอ ดี แอส ไอ มาเทพนะครับพระรุ่นนี้นะครับผมได้รับยอดมาไม่เยอะมากนะครับแต่ผมพยายามจะกระจายให้ได้เยอะที่สุดนะครับเอาเป็นว่าทักมาหาผมแล้วกันเนาะวันนี้ก็มีงานบุญดีๆมาบอกกล่าวนะครับสุดท้ายนี้อยากให้เพื่อนๆพี่ FC ได้พระดีๆไปใช้สักหนึ่งองค์นะครับก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ